สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ใครได้โชคจากแนวทางแอดบ้างครับ แอดก็ขอยินดีด้วยนะครับ เรามาดูสรุปผลของฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 22 เดือนกันยายน 2563 กันก่อนนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ ผลออก 306 นะครับ ล่าง 44 นะครับ เข้าตัวเจาะ 60 แล้วก็ เข้าตัว วิ่งตัวรูดนะครับ ก็เด้งๆเลยนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ เรามาดูฮานอยปกติกันนะครับ ผลออกบนนะครับ 486 นะครับ เลขล่าง 69 นะครับ ก็ ตัวเจาะไม่เข้านะครับ ก็ต้องขออภัย FC ที่ ทำไปเสี่ยงโชคนะครับ เข้ามาเฉพาะ สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับ เรามาดูผลฮานอย VIP กันบ้างนะครับ ผลออกนะครับ 532 นะครับ ล่าง 81 นะครับ ก็ ตัว แอดให้ 7 กับ 3 นะครับ ตัวที่แอดฟันให้ก็ไม่ถูกเนาะ ก็มาเข้าตัวเลขรองนะครับ ก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ ที่ ได้ วิ่งลูดตัวเลขที่แอดฟันให้นะครับ แนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 23 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้แอดก็ มาเร็วนิดนึงนะครับ ว่าก็จะอัดคลิปให้ FC ได้ดูก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวแอดก็จะไปหาอะไรทานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้ว ฮานอยพิเศษนะครับ แอดวางให้ เลขเด่นนะครับ 6 กับ 4 นะครับ เลขฟันเจาะ 6 นะครับ 60 นะครับ ก็เป็นเลขที่เข้าวันนี้เนอะ ก็ไม่รู้อาจจะมาอีกก็ได้นะครับ 65 ครับ 69 และ 61 นะครับ ตัวฟันเจาะสีนะครับ วางให้เป็น 40 นะครับ 45 49 46 เลขกันนะครับ2ชุด68นะครับ48แอดก็ ยังวาง3ตัวให้อยู่ได้ก็ จดเล่นๆไปก่อนนะครับจดไว้ดูก่อนเนาะให้แนวทางมันมามันแม่นก่อนนะครับ ก็นำไปเสี่ยงโชค4 6 9หรือ FC อาจจะซื้อติดไว้สักเล็กน้อยก็ได้นะครับ ถ้ามันเข้ามาก็ มูลค่าเป็นเงินก็ มากพอสมควรนะครับ โอเค แอดฟันใน6นะครับสำหรับรอบพิเศษนะ ถ้าชอบ4ก็วิ่งรูด4ก็ได้นะครับ เพราะว่าก็เป็นเลขที่ เลขเด่นนะของฮานอยพิเศษนะครับ แอดฟัน2ตัวให้นะครับ69นะครับ61และ49นะครับ โอเค เรามาดู ฮานอยปกติกันบ้างนะครับ แอดก็ ยังวางเลขเดิมเด้อ8กับ9นะครับ ให้เดาว่าแอดจะฟันอะไรให้นะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ2ตัวเนาะให้เป็น8 2 8 3 8 5นะครับ และ80ตัวพันเจาะ9บ้างนะครับ9 6 9 3 9 5นะครับ นี่90ไม่ไวไปเนาะ เลขกันนะครับ ให้เป็น8 4 9 8 3ตัว2ชุดนะครับ9 8 0 8 9 6นะครับ แอดก็ฟันให้เลขเดิมนะ8นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ ถ้า FC ท่านใด ชอบ9ก็เปลี่ยนเป็น9ได้นะครับ8ได้จะมาทุกวัน2ตัวนะครับฟันให้ 85 นะครับ 80 และ 96 มาดู BP กันบ้างนะครับ แอดวางให้นะครับ 3 และ 2 ฟันเจาะ 3 นะครับ 39 37 ครับ 32 เลขเดิมนะครับ ใครจะไม่รู้อาจจะมาก็ได้นะครับ และ 31 นะครับ ฟันเจาะ 2 นะครับ วางให้เป็น 29 27 นะครับ 26 21 นะครับ ชุดกันนะครับ 36 25 239 326 แอดฟันให้ 3 นะครับสำหรับ สายวิ่งสายรูดนะครับ ตัวเจาะ 2 ตัวนะครับ 39 37 และ 26 นะครับ แอดก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรับทรัพย์รวยขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ